Support ผมจะเอาฮิวไป
โอเคอ่าโอเคเดี๋ยวตานี้เราจะเล่นโดดตู้นะก็อันนี้เอาด่านโกดังข้ามควรไปนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
ดอทตู้เหรอ
ใช่โดดตู้เลย
งั้นไม่ support แล้ว
ได้ได้
อะไรนะ
งั้น support อยู่
โอเคอ๋อพี่
ในใน perk heal perk heal
โอ้
ต้องใส่สีแดงแล้วนะฮะ
อยู่ไหนวะ
โอ้โหบอกเลยว่า
พวกพี่เขาจะออกมาเชิญ
วันนี้พวกพี่ทีมครบใช่แล้ววันนี้มีหมอกมีเตอร์มีโอ๊ตแล้วก็มีผมนี่แหละ สี่คนจัดไป
ใช่ครับสวย
บอกเลยว่าสี่คิงที่เก่งที่สุดใน
สวยมาก
Salmon Gaming นะดูไว้เลย
เดี๋ยวว่า
แก๊ง
เอ้ย
วาลินชำราบมาบอกเลยเก่งสุดแล้วในวารินชำราบอะ
เฮ้ยพี่บอก stream แล้ว
กดไปเลยกดไปเลย
<laughs>
บอดยับยับมาบอกเลย บอกเลยวันนี้เอาให้หนักเอาให้เข้ม เอาฆาตกรไม่กดอ่ะ
คือการ รับน้องครับ
แล้วก็จะมาเตรียมตัว
ตัวเต็มตัว ตอนนี้บอกเลยว่าลุงเอสเรา skin เท่มาก ชุดแดง
ผมผมผมเสียดายทัวร์เนี้ยโอ้โห
เนาะจริงๆ
อืม ถ้าผมลงไปนะบอกเลยนะพี่มีสั่นอ่ะ
ได้รู้ ได้รู้จักเลยนะสัตว์สะเทือนวงการเลยนะ
รู้จักเลยรู้จักผมเลย
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
เล่นตัวนี้ดีกว่า
แบบ แบบแบบเขาเขาเขาผมผมลงลงคลิปเลยอ่ะอืม
โอ้โห
ถ้าผมลงไปอ่ะ
เข้มเกินน้องชาย
เออ <laughs>
เอาไหมไม่กดอ่ะ กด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 
พี่ชายพี่ชายใจเย็นหน่อยพี่ชาย
ว่าไหน อะไรกดแล้ว
ผมเปลี่ยนตัวเล่นอยู่
พี่นี่ไงพี่พี่อะไรกดแล้ว
เร็วเร็วดิเร็วดิ
สวยมากพี่ชาย
พี่ชายทุกคน พี่อลิสเอาอันนี้ไปเนี่ยไลฟ์บอลไอพี่เขารู้จักปะเนี่ย
มาสี่คิงของวารินชำราบลงมาแล้ววันนี้ล่ะบอกเลยจัดหนักแน่
ไม่รู้
เดี๋ยวว่า
วันนี้
รักแกหญิง <laughs>
ถ้าผ่านเข้าไปได้นะมึง
สวยพี่
พี่เขาแอบมาส่อง stream เราปะเนี่ยพี่อลิสอะพี่อลิสอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวดู stream พี่เขาให้
พี่โมลิ
เย็ด <laughs> โอโมลิด้วย
เย้
เฮ้ยจะอย่าล้มนะอย่ามีใครล้มนะห้ามล้มนะห้ามห้ามล้มห้ามล้ม
กูล้ม ล้มแน่เลย
โดนตีได้ครั้งหนึ่งแต่ห้ามล้มนะภารกิจอะ
เอา
ไม่ล้มไม่ล้ม
ต้นตีนและไดฮงไดฮาร์ดก็ไม่เอามากูพอ
ใครล้ม
โมลิแดง
กูเป็นกัด
ใครล้มนี่ออกจากทีมไปเลยนะถ้าใครล้มอ่ะ
เนี่ย
อ้าวเอาดิเอาดิเอาดิ
โมลิแดงนะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่ล้มไม่ล้ม
ใจเย็นไว้ทุกคน เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ
<laughs> ผมเชื่อครับ
งั้นผมจะแอบอย่างเดียวนะ
ผมทำไม่ได้ครับ
แอบตู้แอบตู้
พี่เขาจะเอาโนมา
ผมเชื่อใจพี่
ได้เชื่อใจพี่ไว้น้อง เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
ผมเชื่อใจพี่นะ
ทางนี้และห่วงใยรักแท้และแน่จริง
อ่าเอาดิ เฮ้ย
อืมอืม
ของจริงคนเนี้ย
ใครอยากจะบอกอะไรพี่อลิสไหมครับเขาไม่ได้ยินเหรอตอนนี้
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์ครับ
สู้ๆครับ
ถ้าพี่แอบดูไลฟ์ผมนะสู้ๆครับ
ผมชอบพี่ลิศผมชอบพี่จริงๆนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เอ้ย
เอาไม่ใช่ละ
เอ้ ย
ไอ
เอ้ยเอาตัวเอ้ยตัวอ้วกตัวอ้วกคุณแม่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 นะ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
ร้ายกาจ ร้ายกาจนักนะ
แต่แล้วบอกจะแต่เดี๋ยวบอกก็อะไรอ่ะพี่พี่พี่เกิดไหนอ่ะ
เข้าเข้าตู้แล้วเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุกให้นะโทเทมขาวที่หนึ่ง
เออ
ถ้าใครถ้าใครเห็นถ้าใครเห็นนะเข้าไปบ้านใหญ่เลย
บ้านใหญ่อะ
ไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเขาไปบ้านเล็กเขาไปบ้านเล็ก
นะ โอเค ตอนนี้พี่อยู่ข้างบ้านใหญ่ละ
เดินเข้าไปทางบ้านเล็ก
standby ละ
พี่จุกเด็กเปิดจุกเด็กเปิด
โอเคได้
ใครไอ้
สวย
ใครใส่เสื้อสีแดงอ่ะที่โดนไล่อยู่อ่ะ
หมอกหมอกได้แล้วหมอกได้แล้ว หมอกไล่อยู่ไหนวะ
ทีมมหาการใช่แล้วทีมเนี่ยทีมเนี่ยวาลินเนี่ย
อ๋อเห็นอะไรแล้ว
เออเออโดนหน่อย
เฮ้ยอยู่บ้านบ้านเอ้ยรอรอรอบ้านใหญ่นะ
พี่บอก
รอบ้านใหญ่นะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเข้าเลย
เฮ้ยรอบ้านใหญ่รอบ้านใหญ่บ้านใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตู้กลาง
โอ๊ตอยู่ในตู้แล้ว
กลางผมอยู่ตู้กลาง
เฮียตู้สุดท้ายเฮีย
พี่พี่ปิงเหลือเหลือเหลือตู้นู้น
นี่บ่ นี่บ่
ไม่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 
ไม่ไม่โอ๊ตอยู่โอ๊ตอยู่
ตัวนี้บ่
ตู้นู้น
เออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเข้าเข้าเลยพี่เข้าเลย
โอเคสวย มามาหมอกหมอกหมอกเรียบร้อยหมอกหมอกมาเลยบ้านใหญ่บ้านใหญ่
โอ้ถามต่อแล้วกู เอามาเลยพี่
พร้อมตันพร้อมตัน
ได้ได้
ถามตู้สแต็ปมา พี่รอมันขยับ
มาละมาละเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ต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 ตามต่อใช่ไหม
เออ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 ทีละคนนะทีละคนนะ
ใช่ใช่พี่
เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอเค เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
สวยสวยอ้า
โอ๊ตอะไรบอลโอ๊ตอะไรบอล
สวยสวยสวย
อ้า สวยเอ้ยกระต่างกระต่างเดี๋ยวก่อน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 
พี่ชายน่าจะไลฟ์บอลนะนี่
เออไลบอลไลบอลไลบอล
สองไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้ยเรียบร้อย
ล้างหน่อยล้างหน่อย
เรียบร้อย มาปั่นไฟกันตีเขาอ่ะ เป็นไงล่ะตันหน้าไปสามทีไปดิ บอกแล้ววารินชำราบมันเข้มเกิน
ทำไมเขามองเห็นเราวะ
ฆาตกรยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะฆาตกรน่ะ
<laughs>
ก็อยากชอบเลย โอ้โห
รออยู่ท่อนสูงนะอยู่ท่อนสูงนะปั่นไฟอยู่ท่อนสูงนะ
ความตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอว่ะเฮ้ย
แล้วจะฮิวไงทีนี้
เออ
อุตส่าห์เอาเซตฮิวมา
เรียบร้อย ท่อนสูงด้วยท่อนสูงด้วย
เขาไม่เก็บพวกแดงแล้ว ทั้งด้านดีไหมวะพี่ผมจะติดสถานะเก็บตลอดแล้วเนี่ยเก็บแล้วเนี่ย
อุ้ย เอาแล้วเจ็บแล้วไปล้างเลยไปล้างเลยไม่เป็นไรล้างเลยล้างเลย ปั่นห้าสิบนะเครื่องอยู่ท่อนสูงอ่ะ เอาแบบว่าเอาให้ฆาตกรแบบหลอนตู้อ่ะเอาแบบหลอนตู้เลย
มี skill check ก็ว่าลืม
ปั่นไฟจะเสร็จแล้วนะเครื่องนี้ เล่นอยู่ไหนหมอกหมอกเล่นอยู่ไหน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตไป
อะไร
ผมเล่น
อะไรนะ
อยู่พี่ไอริส
โอเคโอเค
ตรงบ้านใหญ่
โอเค
พี่พี่พี่หมอกพี่หมอกพี่หมอกเอ้ยไม่ทันนี่หว่า cooldown อยู่เอ้ยเอ้ยอ้วกแดงไอ้เหี้ย
โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เข้าตู้เดี๋ยวจะเข้าตู้
แปลงแมทแมทแมทเทพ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 ข้างๆบ้านใหญ่
ปั่นไฟเสร็จแล้วเครื่องนึง
เดี๋ยวเข้าตู้ให้
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
หมอกอยู่ไหนวะ
โอ้เจ็บแล้วกู
อยู่บ้านใหญ่พี่
เต้ยเต้ยพี่เข้าตู้แล้วนะแมสแมสนั่นแหละ
อยู่อยู่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
แมสนั่นแหละ
แมทไหนวะ แมทนี้ติ
เต้ยอ้อมมาอีก
นี่ฮัมบึ้มเลย
ใหญ่พร้อมไหมบ้านใหญ่พร้อมไหมพี่
บ้านใหญ่โอเคกำลังเข้าตู้บ้านใหญ่กำลังเข้าตู้
ไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อยู่ตู้นี้อ่ะตู้ที่เล่นเมื่อกี้
เออเข้าเลยเข้าเลย
ออกกัน
พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยทันมะเนี่ยใครโดน
เอ้ยไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทันโอ้โหตันไม่ทัน แย่แล้วแย่แล้ว
พี่ชายผมเข้าใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยววนไปให้เดี๋ยววนไปให้
ผมเข้าตู้นะ
พี่ปิงมาพี่ปิงมาผมรอฉายผมรอฉาย มามามา ด้านหน้าด้านหลังพี่
โอ้โห ตู้มึงเปื้อนเลย เอาไม่ตันหนาว
ไม่ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครตันหนาวโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
reload
พี่แม็กเก็บ
ไม่มีใครตันให้กูแล้ว
reload อยู่ reload อยู่
โอ้โหเฮ้ยสวยสวยสวยแล้วไอ้ยังไม่มีใครตันให้กูแล้ว
พี่ปิง
สวยแล้วเนี่ยกูสวยแล้วนี่เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
ไม้พี่มีไม้พี่ไม้มีไม้
มีไม้มีไม้มีไม้
โอ้
บอดบอดบอด
ทำนอนทำนอนพี่
บอดอุ้ยไม่บอดเอ้ย
พี่ชายเป็นไรพี่ชาย
บอลพี่ไรบอล
พี่ชายเป็นไร
ไม่บอดวะ
พี่ชายผมอยู่ในตู้
พี่พี่
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
โอเคโอเคตู้ไหนวะ กูออกไปแล้ว
ตู้ตู้ตู้
ตู้ตรงไอ้
กูออกไปแล้ว
แม็กเก็บ
ตู้ตรงไม้อ่ะ
กูจุกไปแล้วอุ้ยหลงนะหลงนะ
พี่ พี่โอ๊ตรอ
หลงนะหลงนะ
พี่โอ๊ตรอไว้มาแล้วพี่พี่โอ๊ตมาแล้วนะรถ
ว้ายเรียบร้อยโดนไปหนึ่งสเต็ปท่วนครับ เอาหลอนตู้หลอนตู้
สวยสวย
หลอนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าต่อกูเข้าต่อ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เขาว่าใส่ตู้พี่เขาว่าใส่ตู้พี่เขาว่าใส่ตู้ เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
บอกเลยยากบอกเลย
พี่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 
หลอดโต
กินวารินชำราบนะมันยาก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยหมอเข้าไป
เอ้ยอ้วกแดงอ้วกแดง
เข้าไปดิ
เดี๋ยวพี่พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แดงโอเคโอเค
ไม่มีใครอยู่เหรอ
โหลดอยู่ผมโหลดอยู่ไม่มีไม่มี
เอาสวยแล้ว
ครูดาวอยู่ตอนนี้เฮีย
โอเคเดี๋ยวกลับไปฟื้นฟูสักแป๊บ
อ้าว
ไล่ใครวะ
เปิดทุกตู้เลยพี่เปิดทุกตู้เลย
<laughs> หลอนเหรอ
<laughs>
<laughs> หลอนตู้หลอนตู้
ปิงตู้กลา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 งพร้อมตู้กลาง
เดี๋ยวโอ
รีโหลด
โอเคโอเค
เคโอเคตู้กลางพอ
อยู่นะรีโหลด มามามาวิ่งวิ่งเลยวิ่งผ่านเลยมามามาแล้วมาแล้ว
เพียงไม่เห็นเลยอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเออเออโดนโดนโดนอยู่โดน
สวยบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กเป็นรอบ้านเล็กรอบ้านเล็กรอบ้านเล็ก
สวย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 
โอเคเข้าเข้าเลยพี่กำลังลากไปพี่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องออกอ่ะรอบเนี้ย
ตู้แรกเลยตู้แรกนะตู้แรกเลยนะ โอ้โหควันขึ้นเต็มตู้กูเลย เดี๋ยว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 ควันขึ้นเต็มตู้กูเลยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
ทันไหมเนี่ย ไม่ล้มพี่ไม่ล้มไม่ล้ม
อย่าล้มเฮ้ยมาแล้ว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  สวยสวยเออคิดไป
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักดักรู้พี่ดักเลย
เอาเอาเอาดักทางดักทาง
เฮ้ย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 
เฮ้ยดักนะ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  เอาหลุดเลย
ไปแล้ว พิลิตงอน
เอาเฮียเมื่อไหร่เราจะได้
ปั่นไฟปั่นไฟ ปั่นไฟในบ้านใหญ่เลยนี่ในไอห้องวีนี่ ปั่นไฟปั่นไฟ
ผมต้องไปล้างหน้าก่อนไหมไปล้างหน้าไหม
โอ้โหล้างหน้าไกลมากอ่ะ
พี่ชายถ้าผมปั่นกับเฮียผมโดนนะ
มีเขามีไลท์บอลอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
น้องน้องชายทำได้ปะ
ทันไหมวะ
เอาเอาเอา
เอาเอามาอีกทางหนึ่งอะมันมันไม่ถึงอ่ะ
โอเค
รอบนึงรอบนึงอีกรอบนึงได้ไหม
โอ้
เอ้ย
โอ้
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว อุ้ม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 เอาไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มเอา โอ้ยโอ้ย
อี
รอรอฉายแก๊งรอฉายเอ้ยเอาเลย ไอ้
เฮ้ยเอาให้เลย
โอ้ย ไม่ล้มไม่ล้ม
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมมันเดือดจังวะ
ไม่ล้มได้ไงวะ ไม่ล้มได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ล้มได้ไงมีบอลโล่มีบอลโล่
ใครใครก็ได้รอรอตู้บ้านฟ้าคนนึงผม cooldown skill ยังไม่หายเหนื่อย ใครรอตู้บ้านฟ้าได้บ้างอะ
งั้นรอตู้ตรงนี้เลยแล้วกัน
เออเออเออรอตู้นั้นเดี๋ยวลากไปให้
ผมรอ cooldown ก่อนจะเสร็จแล้วพี่อีกนิดนึง
เฮ้ย โอ้ยเฝ้าเฝ้าเฝ้าเลย
อืม
มา
เฝ้าเลย
มามาบ้านฟ้าได้นะพี่
เอาเลย
โอ้ยเอาหักตู้โอ้ยน้องใจ
อ้าว
สวยแล้วสวยแล้วโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บ
แล้วตีไม่โดนเลยนะเมื่อกี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปล้างหน้าก่อนนะไปล้างหน้าก่อนโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
อะไรเนี่ย ได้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 
แป๊บแป๊บน้องชาย ต้องปั่นไฟนี่โอ้ยเอาไลท์บอลมา
พี่หลังแทงหลัง
ใช่เหรอเขาเอาอะไรบอลมา
เออฉายไม่ติดเลย ล้างละ
เห็นผมแล้ว
ล้างความเจ็บปวด มามาละ
กลับไปกลับไป
เดี๋ยวมี Borrowed Time อยู่มี Borrowed Time อยู่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
<laughs>
โดนแน่บอกเลยว่า โดนแน่
ล้างแล้วล้างเลย
ล้างเลยล้างเลยไม่งั้นช่วยไม่ได้เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
พวกแดงว่ะเฮีย
โอเคไป
เจ็บว่ะเฮีย
เทรดเทรดไปเทรดไป
โอเค
ดึงเลยนะดึงเลยนะ
ทำไมอยู่ๆเขา
มา
เดินดึงเลย ทำไมอยู่ๆเขาอ้วกแดงอะเว้ย
ดึงเลย ล้างกันรัวๆ
เล่นกับว่าโจพี่ชาย
เล่นอยู่ไหนเล่นอยู่ไหน
พี่พี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตวนพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตวนไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าให้
อยู่บ้านเล็ก
ได้บอล
ต้อง
เข้าแล้วพี่ตู้แรกตู้แรกตู้แรก
นะ
ต้อง
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ต้องปั่นไฟซะหน่อยแล้วล่ะ
โอเค ครูดาวเสร็จยัง
มาแล้วพร้อมพร้อมพร้อมพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ปั่นไฟจากหน่อยกันเด้อ
มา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 คนเดียว
หมอหมอปั่นไฟกับพี่หน่อยเวิร์ดดี้เนี่ย
พี่
ได้พี่ได้
<laughs>
ไล่บอลไล่ผลเลยอะโห
เออโอ้โหไฟฉายพลาดแล้วไฟฉาย
เปิดตู้เปิดตู้
เปิดตู้
<laughs> ร้อนร้อน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเข้าต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลากให้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเข้าต่อ
ร้อน
เปิดตู้เปิดตู้
โอเคโอเคพี่ครูดาวอยู่แป๊บนึงรอก่อน ตู้แรกนะ
เอ้ยเอ้ยมาเขาเขาไม่ไล่ผมอ่ะ พี่คอยคอยปั่นไฟในแมทเทพอะระวัง
โอ้เห็นพี่ละเห็นพี่ละพี่ลากยาวเลยพี่ลากยาวเลยแล้วกัน
โอเคพี่
กั้นปั่นไฟเลย ผมระวังโนวันนะนะโทเทมยังไม่ได้ถอดเลยมั้ง
โอ้ยมันมีไลท์บอลอะฉายไม่ได้ไปเวิร์ดเดิมนะแม่เทพนะแม่เทพนะ หมอกหมอกเข้าตู้หมอกหมอกเข้าตู้หมอกเข้าตู้
ได้
วนก่อนวนก่อน
เข้าเข้าตู้ที่ที่ซ่อมเครื่องนะ
โอเคโอเค
ตู้ด้านในพี่พี่ปิงตู้ด้านใน
เอาหลอนหลอนโอเคโอเค
เขาเขาหลอนตู้
เฮ้ย
ผมแอบไปเข้าให้พี่ปิง
สวย
เอ้า
เอ้า
ไม่ถึง
เอาไม่โดนได้ไง
ไม่ตัน
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อะไรอ่ะ อุ้ยโนวัน
อุ้ยสวย
ระยะไม่ถึง
เปิดประตูด้านหลังนะไปเปิดประตูด้านหลังนะ
รอผมรอตู้แรกพี่หมอกเออตู้นี้แหละตู้นี้แหละยังไม่ได้ยังไม่ได้วน
สวยออกได้ออกได้ครบออกให้ครบออกให้ครบเลยออกให้ครบเลย
ไม่ได้พี่พี่หมอกต้องวนอีกทีนึงนะ
อืม
โอเคพี่รอเปิดประตูพี่รอเปิดประตูรอเปิดประตูรอเปิดประตู
ถ้าหมอกโดนนี่คือโมลี่เลยนะต้องมีคนไปเทรดอะ
เออ ได้ได้รอเปิดประตูอยู่ฝั่งเอ่อหลังบ้านใหญ่อ่ะรอเปิดประตูละ ออกได้เว้ยออกได้เว้ย
หมอกเข้าบ้านเล็กไหม เข้าบ้านเล็กไหม
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กผมกำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็ก
โอเคเปิดประตูเก้าเก้าไว้นะเปิดประตูเก้าเก้าไว้นะ
พี่พี่เขาพี่เขาจะอันนี้พี่เขาจะเปิดหน้าต่าง
เข้ามาใหม่พี่กำลัง มา
เปิดเก้าเก้านะเก้าเก้านะเก้าเก้านะหลังบ้านใหญ่นะ
มาอะไรกัน
ที่ผ่านแล้ว
พี่ไม่ได้อยู่นะพี่ออกมาข้างนอกแล้ว
จบแล้ว ผมผมผมเล่นกับเขาอยู่บ้านเล็กนะ
โอเคเก้าเก้าไว้ละเก้าเก้าไว้ละประตูเก้าเก้าแล้วนะ ฝั่งนี้นะ เนี่ยสกิดไฟฉายบอกแล้วเนี่ย
เตอร์เตอร์เตอร์
เปิดตู้พี่เปิดตู้
หลอนหลอนแล้วอ๋อรอหลุมรอหลุมโอเค
ไอ้ บด
ไปดีกว่าพี่
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงเมตรเนี้ยเออแมสเนี้ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่สตันเขาอีกสักสามสี่ทีอ่ะเขา
เออ
<laughs> อยู่ไหนวะนี่
เอาดีออกดีเพื่อนออกดีเพื่อนยังไงอะยังไงอะ แอบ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 เอาเอาไม่เอาเลยเอาทิ้ง แอบแอบแอบอ่าอะไรอะไรอุ้ยพ้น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  วายวายวายไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย
เราเรา
อะไรเอาหลอนหลอนหลอน
เรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกก็ได้เพื่อน
<laughs>
yes วู้
พี่โอ๊ตแมสเนี่ย
เฮ้ยอีกสองคนออกได้เปล่าอีกสองคนออกได้เปล่า
พี่โอ๊ต
แมสนี้ไหม
ใจร้ายอ่ะ
มาข้างหน้าไหม
ออกได้ไหมออกได้ไหม
เขาอยู่ข้างหน้า
เอาแล้ว
แต่พี่เข้าหน้าต่างนะ
สวยสวย
ล่อล่อล่อมาเตอร์ล่อมาเตรียมกดชิปแล้วนี่กดชิปพร้อมโดดเนี่ย
สองคนสองคนอีกสองคนออกให้ได้ออกให้ได้ออกให้ได้
เขาไปไหนเนี่ยเขาเขาไปไหนวะนี่
ทิ้งแล้ว
แต่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงหลังหลังโอ๊ต
พี่โอ๊ตออกมาตู้หน้าดีกว่าพี่
หลังเตอร์อ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้เครื่องนะอยู่ไอ้ตู้เครื่องอ่ะ
โอ้ยเฝ้าเลยเฝ้าเลย เฝ้าเลย
อ้วกออกมาแล้ว
อุ้ยเช็คตู้เช็คตู้ <laughs> เช็คตู้ไปดิเช็คตู้ไปดิเช็คตู้ไปดิ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะเนี่ย
โอ้ยเอา
อ้าว
ไม่ได้พี่
เอา
บอกให้พี่หน่อย
น้องชาย ออกเลยออกเลยออกเลยออกครบออกครบออกครบสี่คนสี่คน อ่ะโอ้โอ้
ทำไม
ยโอ้ยสวย
ทำไมระยะมัน
โอเค
ทำไมระยะมัน
สวยออกสี่คนเว้ยวู้
อะไร